นิทานการผจญภัยของกระต่ายสีขาว เจ้าหญิงกระต่ายกับเจ้าชายแห่งป่ามหัศจรรย์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านและแม่น้ำใสเย็นมีอาณาจักรกระต่ายเล็กๆซ่อนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้สีรุ้งที่นั่นมีเจ้าหญิงกระต่ายสีขาวนามว่าไลลาเธอเป็นกระต่ายที่มีขนนุ่มดุจปุยคุ้มดวงตากลมโตราวกับไข่มุกและหัวใจที่อ่อนโยนที่สุดในอาณาจักร แต่วันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น การลักพาตัวของมาปาไลลา ในค่ำคืนที่เงียบสงัดขณะที่เจ้าหญิงไลลากำลังนั่งเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่จู่ๆก็มีสายลมเย็นเยือกพัดผ่านมาตามมาด้วยเสียงหัวเราะเยาะอันชั่วร้าย ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็เจอเจ้าแล้ว เสียงนั้นเป็นของมาปาไลล่าหมาป่าตัวใหญ่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้วิเศษแห่งเงามืดมันมีดวงตาสีแดงเรืองแสงและพลังเวทมนต์ที่สามารถควบคุมเงาได้ก่อนที่ไลลาจะทันตั้งตัวเงามืดของมันก็พุ่งเข้ามาพันธนาการร่างของเธอทำให้เธอขยับตัวไม่ได้ ปล่อยข้านะไลลาร้องแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้พอจะช่วยเธอ มาปาไลล่าหัวเราะไร้กาจแล้วใช้เวทมนต์ห่อหุ้มตัวไลลาก่อนจะพาเธอหายไปในพริบตา เจ้าชายกระต่ายแห่งอาณาจักรลับ ข่าวการหายตัวไปของเจ้าหญิงไลลาถูกส่งไปทั่วอาณาจักรและในที่สุดก็มาถึงหูของเจ้าชายคีอันกระต่ายนักรบแห่งอาณาจักรลับเขาเป็นกระต่ายสีเงินผู้กล้าหาญมีเกราะอ่อนที่ทำจากใบไม้เวทมนต์และถือดาบแสงจันทร์ที่สามารถตัดผ่านมนต์ดำได้ ข้าจะไปช่วยนางคีอันประกาศอย่างมุ่งมั่น เขาเริ่มต้นการเดินทางสู่ป่าต้องสาปดินแดนของมาปาไลล่าที่นั่นเต็มไปด้วยเถาวัลย์พิษต้นไม้ที่กระซิบเสียงหลอนและหมอกหนาทึบที่ทำให้ผู้ที่หลงเข้าไปพลัดหลงไปตลอดกาล แต่คีอันไม่หวั่นเขาใช้ดาบแสงจันทร์ฟันหมอกให้จางลงและใช้หัวใจที่แน่วแน่นำทางตัวเองไปสู่ปราสาทเงาของมาปาไลล่า การต่อสู้กับมาปาไลล่า ในที่สุดคีอันก็มาถึงปราสาทสีดำของมาปาไลล่าประตูใหญ่เปิดออกเองอย่างน่าขนลุกขณะที่เขาเดินเข้าไปด้านในก็พบว่าเจ้าหญิงไลลากำลังถูกล่ามไว้ด้วยโซ่เงา เจ้ามาช้าไปแล้วนางจะเป็นของข้าตลอดไปมาปาไลล่าตะโกนก่อนจะร่ายเวทมนต์ปล่อยเงาปีศาจออกมา แต่คีอันกลับยิ้มอย่างมั่นใจ ข้าจะไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เขาชักดาบแสงจันทร์ออกมาฟันเงาปีศาจจนมันสลายหายไปมาปาไลล่าตกใจมันไม่เคยเจอพลังแบบนี้มาก่อน นี่มัน พลังแห่งแสงจันทร์งั้นหรือ คีอันไม่รอช้าเขากระโดดพุ่งเข้ามาปาไลล่าและในการปะทะครั้งสุดท้ายดาบของเขาก็แทงผ่านเงาของมัน ไม่ข้าจะไม่ยอมแพ้ แต่พลังแสงจันทร์ทำให้เวทมนต์ของมาปาไลล่าสลายไปมันกรีดร้องก่อนจะจางหายไปในเงามืดทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนแห่งความพ่ายแพ้ จุดจบของเงามืดและการกลับบ้าน เมื่อมาปาไลล่าหายไปพลังเวทมนต์ที่พันธนาการไลลาก็สลายไปคีอันรีบวิ่งเข้าไปหาเธอ เจ้าปลอดภัยไหม ไลลายิ้มและพยักหน้าขอบใจเจ้ามากเจ้าชายคีอัน ทั้งสองออกจากปราสาทและเมื่อกลับมาถึงอาณาจักรกระต่ายทุกคนต่างเฉลิมฉลองการกลับมาของเจ้าหญิงไลลาและคีอันได้รับเสียงปรบมือและชาวอาณาจักรก็ยกย่องให้คีอันเป็นวีรบุรุษ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหญิงไลลาและเจ้าชายคีอันก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันและสุดท้ายพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน และพวกเขาก็ครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบบริบูรณ์ คืนนี้หากคุณหลับตาลงขอให้ฝันถึงอาณาจักรกระต่ายอันแสนวิเศษและการผจญภัยอันน่าตื่นเต้นนี้